สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง FC มา FC เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้า แนวทางของวันที่ 21 เดือน5พฤษภาคม 2568จ้าวันพุธมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ 21 วันพุธมื้อนี้จะมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของที่ 19 วันจันทร์จ้า สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจ้า วันจันทร์ให้เด่นสำหรับสูตรเด่นให้เด่น 2 กับ 0 วิ่งลูดจ้าสำหรับชุดเด่น กันเด่น 6 ผลจะ 6 ตัวคือ 5 6 4 0 9 1 ล่าง 6 ตัวนี่คือ5 6เนาะชุดกันของเรามี 6 แต่บ่ได้จับ 6 5 6 หายเนาะจะจับหาย6 7 6 8 6 9เข้ามา5 6อันนี้ล่าง 6 ตัวนะจะถือว่าเสียไปพลาดไป มาแค่เลขเด่นชุดกันเนาะสำหรับ 2 ตัวล่างสุด 4 ตัวของเฮาจ้า40สำหรับ 40 ถือว่าเข้าตัวเน้นเต็มๆเนาะ04จ้าโอ้โหมาเน้นๆเลยเด้อจ้าสำหรับ 2 ตัวล่างจะเด่น0รูด0ของเฮามาจ้า สุดเด่นเต็มเต็ม สำหรับบน0 9 1 2 ตัวบน91ถือว่าพลาดไปเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาถือว่า ปังอีกเนาะถือว่าปังได้อีกเนาะจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะเข้า ตัวเน้นเต็มๆล่าง0440จ้าสำหรับสูตร3ตัวของเฮาพลาดไปเนาะโอ้สูตร3ตัวให้803เข้ามา901เนาะ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาถือว่า มาได้แบบต่อเนื่องเนาะวันที่19มา4004ตัวเน้นจ้ามาล่าง วันที่16มาบนจ้า คู่เด่นเต็มเต็ม9449จ้าสำหรับวันที่16สำหรับวันที่14ที่ผ่านมากับคู่เด่นเต็มเต็ม7997โอ้ สำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาถือว่าปังเนาะ มาติดต่อกัน3 2 3วันติดเลยเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ลาวพัฒนาจอยลงไห้2สูตรจะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูด2ตัวกับสูตรเม็ดเดียวจ้าเม็ดเดียวนี่คือเด่นวิ่งรูดตัวเดียวเนาะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะสำหรับแนวทางเนาะมีตัวมักตัวชอบปล่อยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจะมีเข้าและก็ มีหลุดเนาะ สำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจ้าสูตรเดิมสูตรลักให้เด่นวิ่งรูดไป7กับ8จ้ะกันเด่น6โอ้โหมื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเลขเด่น 8 7 ใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะสูตรเดิมสูตรลักเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัว จับหาก เด่น8วิ่งรูด8จับคู่มี8 9 8 0 8 1 8 2 8 3สำหรับเด่น7จ้า คู่เด่น7 8 7 9 7 0 7 1 7 2จ้า สำหรับสูตรกันจากกัน6กันเด่น6มี3คู่จ้าชุดกันมี6 4 6 5สำหรับ6 5งวดก่อนมาล่าง6ตัวเนาะ6 7จ้าสำหรับ6 7 7 6ตัวเดียวกันกับชุดเด่นจ้า3ตัวบนจ้า7 6 8 8 1 7 4 5 7 0 8 1สำหรับโตเน้นจ้าสุด3ตัวบนหวยลาวพัฒนามือนี้ขอเน้นไป081กับ817กันจากกัน64 65 67ขอเน้น64 79 72 80 81จ้ะ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามือนี้แนวทางก็คือตามนี่เลยจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะมือนี้ขอมาปังๆค่อยมาเด้งๆอีกละค่ะนอกจากค่อยมา เต็มๆทางบนทางล่างค่อยมาตัวเด่นตัวจอละค่ะนอกจากขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเราจะถ่ายยังบ่ทันได้ติดตามฝากกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เราจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮามื้อนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า